กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามสวยๆพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มื้อนี้เฮาก็ได้มาเบิ่งสิ่งแวดล้อมข้างๆบ้านข้างเฮือนเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็สิรีวิวให้เบิ่งเนาะ ว่าผู้ใดเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งด้วยโซนกันเลยจ้าคือพ่อใหญ่จอยเพิ่นทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยที่ว่า โอ้หมักม่วงมันบ่เป็นหมากเนาะเพิ่นก็เลยหานๆลงมาเพราะว่ามันสีมาลายโพดเนาะพี่น้องเนาะแต่ต้นม่วงเพิ่นก็เนาะ แล้วก็บอกผู้เจ้าเพิ่นเรียบร้อยแล้วเฮือนข้างๆนี่แหละเพิ่นก็ตามสบายแล้วแต่เพราะว่ามันเดมาแห้งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ แบบว่ามันหกแห้งอะนะพี่น้องพี่ มาหอดแถวเฮือนพี่มีแต่ ใบหมากม่วงเนาะเท่าพ่อก็เลยจัดไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไว้ความสะอาดเรียบร้อยข้างเฮือนแต่ก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วบ่ทั่วดอกพี่น้องยังหกคือเก่า <laughs> อันนี้เพิ่น ทำแบบว่าเอาน้ำเขาแล้วก็
หากที่เขาอิ่มสิยังเอาสิแพ็คนะ
เอาดินเขา
มันจะโอ้
<laughs>
ได้ชอบชาบาทนี่ก็ไม่ไหวแล้ว มาซะก่อน
เฮ็ดไปน้ำผักผ่อนไปน้ำมาแล้วเนาะ
มันกินอิ่มมันยอกโอนมาได้ดอกเราเลย
เพิ่นเอาดินเข้ามาเนาะพี่น้องแล้วก็มาหดน้ำให้มันเปียกแล้วก็มาทุบทุบทุบลง แล้วจังสิเอาไม้เข้ามามัดเนาะ
แม่นเขาตำให้มันแน่นมันแน่นแบบนี้แหละเขาปาดไม้เข้ามามันก็บ่หูขึ้นดีไซน์
เอออัน นี้คือปรับหน้าดินให้มันแน่นซะก่อน ปรับหน้าดินให้มันแน่นมันยังซะก่อนเนาะ
แม่นแหละให้มันเป็นให้มันเพียงมันเป็นระเบียบเป็นที่เป็นทางเพราะว่าเวลาเขาวางไม้แล้วเขาปาดหนามันก็ ระดับมันก็ง่ายพี่น้องเอ้ย สำได้ส่วนหนึ่งก็สามารถเบิ่งด้วยตาเปล่าสำได้ส่วนหนึ่งก็ยังรู้ว่ามันเงียงมันบ่เงียงเท่ากันบ่อยากให้มันเงียงพยายามแปลงพื้นให้มันเป็นระเบียบเลยมันก็จะบ่เงียง
เออ แม่นแม่น คืออันนี้ก็แบบว่าเอาพอดีพอดีเลยเนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็สิต่ำลงหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นได้ระดับเขียวนะในบอลลงบกหาตุลุมหา
นี่เนาะนี่เนาะ
แม่นละต้นแรกระดับ
พอดี พอดี
ของตัวนี้
พอดีงามแล้วพอดีงามต่ำตัวกันหน่อยหนึ่งแม่น
ตัวนี้กับสิต้นตัวนี้กับสิต้นต่ำกว่าตัวนี้อยู่ไหนหนึ่งแต่
เอ อ
พอดีแหละตัวนี้ก็ต่ำกว่า
ต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง
นั่นแหละเพราะว่าไล่ภายแล้วด้านมันเปลี่ยนกลับขึ้นมาใส่ทั้งหนา
เอาตามหมักตามเว้าอะไร
พ่อใหญ่แล้วก็บางพื้นที่เพิ่นก็บอกว่าการเกี่ยวการมันก็แบบนี้นะ
<laughs> เออบ่ เฮาบ่ได้ยากเว้ายังบ่ได้วางแผนหยังเลยสร้างเพิ่นจัดให้เลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ถูกใจโลด เพิ่นเอาอันตัวนี้สูงกว่าหน่อยนึงเนาะแล้วตัวนี้ก็ต่ำลงหน่อยนึงทางหน้าก็สิลงหน่อยนึง
แม่นให้มันเป็นผักเป็นผักแต่ละส่วนบานทับบ้านทับส่วนมันก็ง่ายเนาะ
แม่น แม่นแม่น
หากตามแล้วของหนึ่งยังตัวนี้พี่น้องเอ้ยยังตัวนี้
ห้องแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือแบบว่า เรียบร้อยเนาะ คัดถูเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ไม้ตำแบบนั้นเลยเนาะ
แม่น
ออกกำลังกายออกแฮงเลย
ได้ซิกแพคแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้โหตีนห้องแม่
เราไปห้องเลยดีกว่าโอ้หัวแล้ว
พอน้องล่ำให้พ่อน้องบิวหัวสิเอาอัน หัวตีนนั่นห้องเลยว่าซั่นหัวตีน
เอาห้องข้างนึงอ่ะทุบลง ไปได้เป็นสองกัน
ทุบลงแห้งๆยันหัวปตีนแตกอยู่เนาะ
<laughs> ก็แตกหมดแล้ว
โอ้กระแจบลงแล้วเนาะ
แม่
เออแจ๊บที่
เพราะว่าเขาหดน้ำให้มันชุ่มเลยเด้ให้มันชุ่มชื้นให้มันอ่อนๆแล้วเขาตำมันกระแหน่งลงเลย เขาบ่ใส่หลายเกินถ้าใส่หลายเกินมันจะเอเล่มันเห็ดยาก เอาพอดีมันหมาดพอดีมันสุ่มเข้ากัน
เอาดินทรายมาใส่พี่น้อง ก่อนเทพื้นก่อนเอาไม้มาใส่ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
ไปทีละขั้นตอนพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนทำนี้ก็คือปรับหน้าดินขั้นตอนที่สองก็คือว่าเอาดินทรายมาโรยทำความสะอาดพื้นผิวของดิน ตัวที่สามก็คือวางไม้หมัดพี่น้องเลย
แม่น วางไม้มัดแล้วก็ จังเทพื้นเนาะ
รอบที่สี่จัง ลงคอนกรีตให้
ป้าเธอ สิเทไปเทละห้องหรือว่าเอาแบบรวดเลย
เอาหล่อมตัวนี้เลยแบ่งครึ่ง้
โอ
ข้างมือหน้าสามข้างมือนี้สามพี่น้องเลย
เอาแบบนั้นเลยบ่
เพราะว่าคันสิเอาหลายมื้อนี่ก็ มันสิบ่ทันเวลาเฮาขัดมันยันมันเดึกเห็นนะเมื่อวานนี่ก็บ่เดึกไปได้ประมาณ7 โมงเนาะทุ่มหนึ่ง
อ่า
สามห้องตัวนี้ก็คือกัน ก็คาดว่าราวๆประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ
<laughs>
ตัวนี้ก็ก่อน แม่นพอได้เที่ยวมานี้ ให้มันแห้งให้ตัวนี้แห้งแล้วเฮาจังกายเจอมุมตัวนี้แล้วก็ตัวเทใหม่ให้กระจายเดี๋ยวมันนี่ตัวนี้แห้งแล้วก็เหยียบเล้ย
โอ
มันจังไปที่เป็นทางเพราะว่าเขาเทไปลง
เอาไม้ห้องตัวนั้นเนาะแล้วก็กายไม้ขึ้นมาเนาะ
แม่น
สนี่ยังคิดอุกอยู่ว่าสิขึ้นเฮือนจังใดว่าซั่น
เอาก็บอกเขาใกล้เกี่ยววางแผนไว้ให้เรียบร้อยเลยแหละ
<laughs> สนี่ว่าสิขึ้นเฮือนจังได๋พ่อน้องบิวสิมาเทปูนใส่เบิดแล้วว่าซั่น
เป็นได้คือเก่ามาแล้ว
คือได้คือเก่าก็ได้คือเก่าเขาบ่ให้ค่าพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นสร้างถนนนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ค่าเนาะเพิ่นก็เฮ็ดทีละครึ่งครั้งนี้ก็เที่ยวครั้งนี้ก็เฮ็ดมันแห้งมันก็ติดขึ้นมา
<laughs> แม่น
เที่ยวได้ตลอด
สั้นมันก็ถนนตันคนก็ไปไสบ่ไสบ่ได้แล้วเนาะ
แม่นแหละ ถึงเวลาเฮ็ดไปบ่ได้เออผมเพิ่นแก้ไขให้มีวิธีการของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอาก็มีวิธีการของเขาแก้ไขให้ขึ้นได้ มันต้องเป็นห่วง
<laughs>
ไปดีเด้อพี่น้องเด้อ ทางแจบเลยเนาะพ่อน้องบิว
<laughs>
แต่ข้าวได้พ่อน้องบิวเอ้ยเปลี่ยนกับพ่อน้องเดือนได้ อันจะเป็น
ตอนนี้บ่ทันได้พดเนาะ เอาไปตัวนั้นก่อนพดตัวนี้ก่อน
อืม ทุบๆไปทีละขั้นตอน เออ อันนี้ก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเหยียบได้แล้ว
ฮ่า
นี่
มาหอดแล้ว
เหยียบได้แล้วสบายสบายแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นทุบกับแจบไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นคือสิยังบ่ได้เทน่าสิเป็น มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิเป็นมื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้สิได้เทเนาะพี่น้อง เพอมื้อนี้เพิ่นสิปรับหน้าดินนี่แหละสิทุบๆปรับหน้าดินแล้วก็ สิเอาไม้เข้ามาเนาะมามัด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 เนาะพี่น้องเนาะ น่าสิเป็นพรุ่งนี้สิได้เทพื้นพี่น้องเอ้ยอย่างละข้าง ละเอียดคักเนาะ
กับบัดเพิ่นมา
อันนี้
มาปูกระเบื้องมานะครับแบบนี้แหละต้องขัดหญ้าไว้แบบนี้เพิ่นมันจะบ่สอคันเฮาขัดมันแล้วมันจะบ่ติดมันลื่น
ขัดมันแล้วมันลื่นเนาะ
แม่นแหละขัดหญ้าไว้ปูกระเบื้องนี่มันจะตามระเบียบการมันเพิ่นก็พากันเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น พอยังสิปูกระเบื้องอยู่
แม่นๆ
แต่บ่ฮู้ว่าสิสาเร็วๆแหละ
โอ้คันบ่ปูกระเบื้องก็บ่ว่าดอกเนาะพี่น้องคันอยากให้มันงามอยู่ก็ตัวนั้นแหละงามได้พี่น้องเอ้ยบ่แต่ปูใส่เหลือบกิ๊บเลย
แม่น คันเงิน บ่คันเงินบ่หลายก็สิปูแต่ในห้องซะก่อนนะให้แม่ใหญ่จื้นนอนซะก่อน
เออเฮา แม่น
ทางนอกก็สิปาไว้ก่อนยามมีเงินมีคำก็ปูใหม่อีก
แม่นแหละ เพราะว่าโตในห้องบ่อนเฮาสินอนสินะเฮาให้เฮ็ดให้มันสะดวกสบาย
มันสิทำความสะอาดยากหั้นนะขี้ฝุ่นขี้หยังแบบมันสิ
แม่นแหละ แม่น ถูกต้องแล้ว
ขึ้นมาปูนถึงมันสิแบบว่าฝุ่นบ่หลายแต่ว่าปูนเนาะปัดบ่เบิดจักเทื่อเนาะ
แม่น
พอได้แพ้ง่ายก็คือว่าแหละแพ้ปูน
เอาน้ำล้างออกยังสิล้างออกอยู่ได้นี่เนาะ
ให้มันแข็งๆซะก่อนพอจังล้าง
บ่แล้ว ล้างแล้วก็ปัดออกกวดเอาให้มันเกลี้ยงมันก็สะอาดมันก็เย็น
เฮ็ดของมาไว้ได้นะ
แม่น
เอาไป
ไอ้เรื่องมันเย็นครับมันก็มาลิ้นแหละเย็นได้ก็ได้จีนเย็นมันให้ดินจีนน้ำมันเย็นมันสุ่มเห็นบอกมันสุ่มแต่เฮิงมันเหิงมันเย็น
แม่นแม่น ซ้ำสิเย็นแล้วนี่ขนาดนี้เฮาบายปูนนี่ยังเย็นเลยนี่นะ
เย็น ครับอากาศเย็นๆชื่นๆอยู่สิฮะยุงเลยพี่น้องเอ้ย
คัน ดินก้อนดินบล็อกบัดบ่เย็นเนาะ
เออบ่เย็นมันบาง
บ่เย็นบาง
เวลา ถือแดดนี่มันจะสอดไว้เลย
เวลาถูกแดดแล้วมันก็แหมแหมนอนอยู่ในก็ได้
พอถึงทางนี้ทางในนี่มันเฮาก็รู้สึกว่าร้อนนำเด้มันบางมันสิสอดไว้หมอดินจีนี่มันผ่านความร้อนนี่
แม่น
ระดับ100 100 200พุ่นแหละพี่น้องมันจังดินมันจังสุกจังแดงเนาะ
อืม แม่นนั่นแหละถ้าจังเอาดินจี่มาก่อนนะแล้วก็จุ่มน้ำซะก่อนให้มันอิ่มน้ำมาดิเห็นบ่นี่ยังบ่แห้งอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น อืม แม่นแหละ แม่น
เพราะว่า
มันต้านรังสีของแดดได้เลยดินจีนี่ <laughs> เพราะว่ามัน
แม่น
ผ่านความร้อนมาแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เย็นดี
ดินจี่เนี่ยมัน นี่แหละคนแบบว่ามันต่างกันในใดมันสิเย็นเย็นต่างกันพี่น้อง
เย็นต่างกันแม่นและก็คุณภาพของดินจีกับบล็อกนี่ก็ต่างกันพี่น้องเลยเพราะว่าบล็อกนี่คุณภาพมันจะแข็งเท่ากับคุณภาพของปูน
แม่น อืม
ถ้าเกิดว่าปูนก่อยเมื่อใดถือว่ามันจะแตกเพเลย
อืม
ดินจีนี่ บ่มีแตกบ่มีก่อยเพราะว่าเครื่องปั้นดินเผาสมัยตะกี้อูน้ำที่ใส่น้ำกินเห็นบอกพี่น้องเข้าใจบอกว่าอูดินแดงๆเอออูดินแดงๆเพิ่นเอามาใส่นี่จักสิจักปีเนาะจนเกิดเท้าโอบเต็มหมดเครื่องปั้นดินเผาเลยฮะ
โอ้น้อยๆอู้ดินแดงๆน่ะเออ แม่นแม่นแม่น
นี่คือการดินจีนี่ก็เป็น อันน่ะพื้นบ้านของมันบ้านเฮาคือกัน
แม่นมันสิแข็งแกร่งเนาะ
เนาะ แม่นเครื่องเป็นอุปกรณ์เครื่องปั้นดินเผา
อืม
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮาก็ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดินจีนี่เหยียบเพิ่นเอาขี้ต้มแบบอยู่หันอยู่นาดินดากดำเนาะดินดากตะกวนดินดากดำ
แม่นแม่นแม่น
มานวดเข้ากันแล้วก็จังตีเป็นก้อนแล้วจังเอาออกไปแล้วไปตากแห้งเพิ่นจังเอาเข้าโฮงดินจีโฮงเผา
แม่นยังเผาต่ออีก
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละจังว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องปั้นดินเผาหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาพื้นบ้านเฮานี่ถือว่าแข็งแกร่งสมควร
แล้วมันสิเฮ็ดให้ แม่น แม่นแม่น ทนทานแล้วก็เย็นพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเราก็ได้แช่น้ำก่อนก่อเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก่อแล้วอันอิหยังก็ยังมาแบบว่ารดน้ำใส่อีก
มาสาบ บัดเฮาจะเอาหยังเฮาก็รดน้ำรดน้ำมันก็อิ่มน้ำมันก็ดึงดูดความเย็นความน่ะเห็นว่าเพิ่นเอาใส่กระตุกน้ำอนามัยกับกระตุกน้ำเย็นนี่ช่วงเดือน4เดือน5นี่เพิ่นก็จมว่าอยากกินน้ำใส่อุเด้เออมันเย็นเด้เนาะ
แม่น้ำซีอิ๊วผู้เฒ่าผู้แก่มักคือหยังนี่
แม่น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 ถ้าเฮาใส่กระตุก
โดยเฉพาะน้ำสางแซ่บๆก็โอ้ยใส่
สมัยเมื่อก่อนมีแต่แบบนั้นบ้านเฮาเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ก็ดีได้คุณภาพของดินจีนี่ดีสมควรเติบอยู่ได้ เพิ่นเฮ็ดมาก็ได้แบบได้มักเฮากันยังมักเท่าแต่ว่า
แม่น
ต้องใช้งบประมาณหลายพี่น้องเอ้ยได้
อืม
ใช้ หลายนะ
มันดินจี่นี่เนาะ
เบิ่งพ่อใหญ่ซื้อสั่งมาเมื่อกี้นี่2,000พี่น้อง เบิดหลายเติบเลยคันว่าบล็อก2,000นี่บ่มีหม้องก่อ
<laughs> แม่นมันก้อนน้อยมันบ่ก้อนใหญ่
แม่นแหละแม่นแหละนั่นแหละฮะจึงว่า
มันเปลืองน้ำก้อนน้อย
มันต้องใช้งบประมาณหลายหมอนี่หมอโตดินจีนี่มันน้อยเด้
แม่น
แต่กับความแข็งแกร่งของทนทานนี่ก็อันดับหนึ่งเลยแหละของอาคาร
มักได้ความที่ว่ามันเย็นเนาะ
อืม
เฮาแบบว่าเห็นนั่นเขาเจ้าก่อดินบล็อกแล้วมันแบบว่าอยู่ทางในมันก็บ่เป็นตาอยู่หั้นนะ
มัน
เดือน4เดือน5บ้านเฮาฮ้อนอู้ยเนาะ
แม่นแท้แม่นแม่นออกไอ้วืดๆเข้ามาทางในเฮือน
แม่นไผวืดๆแท้ๆบ้านเฮามันแดดแห้งมันบ่คือทางอื่น
แม่นแหละ
แดดอะเลียโลบ้านเฮาน่ะ ใส่ดินอันนี้มันก็สิเย็นเด้ทางในเนาะ สิเย็นมันก็สิน่าอยู่
แต่รู้สึกว่าเขาเข้ามาสำเนียงได้เนาะ
น่าอยู่กว่ากัน แม่น บายอันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเย็นเนาะ อะไรพี่น้องเอ้ย ความแตกต่างกันนั่นระหว่างดินจีกับดินบล็อกมันต่างกันนะพี่น้องเนาะ ดินบล็อกกันก้อนใหญ่ๆมันก็สิร้อนเนาะอันนี้มันสิเย็นนะพี่น้องอ้าวไปยังจังไห้อะนะ
ฟังไปตบหน้าลุง
ฮะ
หน้าลุง
โอ้ เพิ่นเงาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเงาะเพิ่นเลยหายผู้ นางหัวแตกเพิ่นเงาะ เงาะแม่บ่ โอ้ เฮ้ย นางหัวแตกเพิ่นเงาะพี่น้องเอ้ย บ่มีไผตีเพิ่นดอกเขาหายแล้วหนึ่งแล้วเงาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะสบายดี สวัสดีจ้า